ท่านผู้ชมเคยรู้หรือเปล่าครับว่ามีเครื่องบินรบที่เร็วที่สุดในโลกที่ยังประจำการอยู่ตรวจจับเป้าหมายได้ 10 เป้าหมายพร้อมกัน ยิงทีเดียวได้ 4 เป้าหมาย ในรัศมี 200 กิโลเมตร มันไม่ใช่เครื่องบินที่มาจากบริษัทสหรัฐ แต่มันคือ Mig-31 มันเป็นอย่างเดียวที่สหรัฐไม่อยากเจอในขณะที่ลาดตระเวน สัตว์นักล่าความเร็วเหนือเสียงที่โลกลืม มันถูกใช้งานเพื่อหยุดขีปนาวุธนิวเคลียร์ของศัตรู และนี่คือเรื่องราวที่คุณไม่เคยรู้เกี่ยวกับ Mig-31 จุดเริ่มต้นกำเนิดปีศาจเหนือเสียง หลังสงครามเย็น สหรัฐมี SR-71 และ B-1 โซเวียตเลยสร้างนักล่าความเร็วสูงขึ้น จาก Mig-25 ปรับปรุงมาเป็น Mig-31 ตัวเครื่อง Mig-31 มีระบบเรดาร์ซารอนตัวแรกของโลกแบบ PESA ตรวจจับระยะไกลมากๆ สแกนได้เร็วแม่นยำ และมันเป็นต้นกำเนิดของ AESA Mig-31 มันเร็วที่สุดในหมู่เครื่องบินสกัดกั้น Interceptor เร็วได้ถึง 3 มัค มันเป็นดุจดังเทคโนโลยีจากต่างดาว ทะลุขีดความสามารถ บินได้ถึงขอบชั้นบรรยากาศ บินได้เร็วมากๆ มีระบบระบายความร้อนสุดล้ำไม่ให้ตัวเครื่องละลายจากความร้อน ตัวเครื่องสามารถบินติดต่อกันได้ 2.3 มัคนานกว่า 10 นาที และตอนนั้นเครื่องทางฝั่งนาโต้ก็ทำไม่ได้ Mig-31 ติดตั้งระบบเรดาร์ซารอน M อัปเกรดการตรวจจับพร้อมกันได้ 24 เป้าหมาย ล็อกได้ 10 และยิงได้ 4 เป้า มันมีขีปนาวุธ R-33 เทียบชั้น AIM-54 ยิงไกลสุด 160-200 กิโลเมตร พร้อมขีปนาวุธ R-37M รุ่นใหม่ ยิงได้ไกลสุด 300-400 กิโลเมตร มันสามารถจัดการกับเครื่องบินขับไล่ได้ง่ายดาย แม้แต่ขีปนาวุธล่องหนหรือ UAV Mig-31 สามารถติดตั้งขีปนาวุธ KH-47 ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกความเร็ว 10 มัคได้ด้วย มันเกิดมาเพื่อบินเร็ว ระยะไกล ยิงขีปนาวุธ KH-47 จะถึงยุโรปในไม่กี่นาที มันเคยใช้งานจริงในสงครามยูเครนและทะลุระบบป้องกันตะวันตกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้ยังมี Mig-31 BM รุ่นอัปเกรดสามารถยิงขีปนาวุธต่อต้านดาวเทียมได้อีก Mig-31 เป็นเหมือนแนวสกัดกั้นขีปนาวุธรอบชายแดนรัสเซีย สามารถใช้ในพื้นที่ที่ติดลบ 50 องศาอย่างขั้วโลกเหนือ สื่อนาโต้เคยเผยว่า Mig-31 คือเครื่องเดียวที่อเมริกาไม่อยากเจอขณะลาดตระเวน นอกจากนี้ยังมีความลับที่ถูกซ่อนไว้ Mig-31 LL เป็นรุ่นที่ทดสอบเทคโนโลยีความเร็วระดับ 5 มัค รุ่น Mig-31D สำหรับใช้ทำลายดาวเทียมอยู่ในอวกาศ มีเรดาร์ซารอนตรวจจับเครื่องบิน F-22 ที่ระยะ 100 กิโลเมตรจากการทดสอบในซีเรีย มันเป็นแพลตฟอร์มที่ตรวจจับ UFO และวัตถุไม่ระบุสัญชาติ เป็นโครงการลับของโซเวียต มันไม่ใช่เครื่องบินใหม่ที่สุด แต่มันพร้อมที่จะทะยานขึ้นฟ้าล่าทุกอย่างที่ลุกล้ำเข้ามา จากอดีตจนถึงปัจจุบัน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนความสูงเท่าไหร่เร็วแค่ไหน Mig-31 มันมองเห็นก่อนเสมอ ถ้าชอบคลิปเรื่องราวแบบนี้ฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย